งามยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ แล้วก็ยังมี
ในช่วงนี้เป็นการประกอบพิธีวางขออนุญาตใช้พิธีการช่วงนี้ ในการแสดงการเคารพ
ได้ พระเอ๋
ที่วันปิยมหาราชในวันนี้
เสด็จสวรรคต แห่งพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 5 แห่งบรมราชจักรีวงศ์ ได้เวียนมาบรรจบครบอีกวาระหนึ่ง ในวันพุธที่ 23 ตุลาคม พุทธศักราช 2556 นี้ ข้าพระพุทธเจ้า นายอุกฤษ พึ่งโสภา ผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน ในนามข้าราชการพลเรือน ตุลาการ ทหาร ตำรวจ ผู้บริหารสถาบันการศึกษา กำนันผู้ใหญ่บ้าน สมาชิกชมรมมูลนิธิ นำความเจริญรุ่งเรือง มาสู่ประเทศชาติ เป็นอเนกประการ ทิพยวิมานสถาน